มันไม่เห็น นะถ่ายยัง อืม สวัสดีครับ วันนี้มาทำบุญ กับข้าวให้ปลา กระดุกปลากระดุกกระดุกดูครับเนี่ย ปลาเยอะๆเออ ปลากระดุกกระดุกไม่รู้ชัดเดี๋ยวช้อนจะหล่นไหม โดนด่าแน่ ครับปลากระดุกกระดุก ปลากระดุกกระดุก ปลากระดุกโอ้ปลาเยอะๆเลย อ่า ได้บุญได้บุญครับได้บุญได้บุญได้บุญ อ่าได้บุญได้บุญ ถ้าอยากได้บาปก็กระโดดลงไปนะครับ อยากได้บาปก็ต้อง กระโดดลงไป เราได้มาสักตัวหนึ่งก็ได้บาปแล้ว อันนี้ได้บุญเอาแต่ข้าวไป โอ้ย โอ้ย ตายไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปแอปใส่นู่นกันอัพใส่นู่น โอ้ปลากระดุกเยอะ ปลากระดุกตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลากระดุกปลากระดุกครับ ปลากระดุกที่วัดนะครับเนี่ยวัดหนองไร่ หนองไร่ซาฟารี ครับหนองไร่ซาฟารี อ่าหนองไร่ซาฟารีนี่อยู่เลยจากบ้านไร่นะครับ อ่า หนองไร่แล้วก็บ้านไร่ แล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อยก็เป็นหนองเป็นไร่ธรรมดาครับ เป็นหนองถ้าเป็นหนองเยอะๆก็ ต้องบีบออกมากครับเดี๋ยวหนองเข้า เป็นหนองเยอะๆมันจะเป็นหนองเดี๋ยว อืม โอ้ปลาทั้งนั้นเลยโอ้ยได้บุญได้บุญได้บุญ ได้ งวดนี้แหละฮะงวดนี้แหละงวดนี้แหละ งวดนี้แหละ งวดนี้เอองวดนี้เท่าไหร่นะงวดนี้ งวดนี้เลขอะไรนะ
ปลาแปด
ฮะ อะไรนะ
ปลาแปด
ฮะ อะไรนะ
ปลาแปด
ฮะ ปลาแตดเป็นไงปลาแตด
ปลาเลขแปด
อ๋อนึกว่าปลาแตดแตดแตดถ้าแตดถ้าแตดอย่างอื่นพอรู้นะครับแต่ถ้าปลาแตดปลาแตดปลาแตดเนี่ยคงจะ ตียากหน่อยนะ ปลาแตด น้ำหำครับน้ำอ๋อน้ำหำไม่ใช่อ๋อน้ำเจดนึกว่าน้ำหำ ปลาแตดน้ำหำ อืม โอเคหมดกัน ให้คนอื่นกินตั้งแต่กินเองคนเดียว เออนี่จริงๆก็ เอาแมวมาปล่อยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตัวนะแมว อืม อืม ถ่ายจังเลยนะถ่ายจังเลย อืม อืม รู้สึกว่าได้บุญนะครับ ได้บุญมากกว่านี้ถ้า ได้บุญมากกว่านี้ก็ต้อง ก็ต้องประมาณสัก นะ ก็หันไม่ดีเดี๋ยวหันจานตั้งไหน อืมก็ตั้งไว้ นะ
เดี๋ยวนะ
เออ เอาแล้วเรียกเอาไว้ใกล้
เอาป้าถ่ายไปถ่าย
อืม เอ่ออยากจะได้บุญมากกว่านี้นะครับก็ ปลาแตด น้ำเจ น้ำเจเจ น้ำเจเจนะน้ำเจเจ อ่าเดี๋ยวนี้ไป <laughs> เดี๋ยวจะไปใบหวย อ่าปลาแตดน้ำเจเจ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหลวงพ่อเห็นเนี่ยน่าว่าจะโดนจะโดนหนัก นะครับ <laughs> โอ้ยปลาปลาปลาเยอะแยะเลยปลาเยอะแยะเลยอ่าปลาเยอะแยะเลย อ่าปลาเยอะแยะเลย ปลาปลาปลา อ่ามีแต่ปลากระดุกปลากระดุก ปลากระดุก อืม ปลากระดุกมาก ปลาดุกปลาดุกไม่ได้ปลาดุกอุยก็สงสัย ถ้าปลาดุกอุยนี่มันต้องปลาดุกอุย ปลาดุกอุย รู้จักไหมครับปลาดุกปลาดุกอุย ถ้าปลาดุกอุยนี่ก็ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาดุกอุย ถ้าปลาดุกไม่อุยเนี่ยคือเล็ก เล็กนิดเดียว อ่า อันนี้ก็ ตอนนี้เริ่มมันรอบแล้ว ครับ เอ่อ มาทำบุญทำทานเมื่อวานเขา เอ่อเขาไป ทำบุญร้อยวันแล้วก็ข้าวมันเหลือ ก็เอาไปทิ้งก็ให้มดให้แมงกินก็มันก็ได้บุญนะครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดก็เลย มาทิ้งให้ปลากระดุกกินดีกว่า มีปลากระดุกมีน้องแมวอ่า วัดนี้ก็มีน้องแมว ครับ อ่านี่สงสัย มีเรือแล้วก็หลวงพ่อคงจะเตรียมไว้ ลอยกระทงลอยกระทง ลอยกระทงวันสงกรานต์จุกรู นะครับ แมว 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 แมวแมวครับแมว อ่า อ่า ก็สวยดีสีสีสวยครับตัวนี้สีสวย สีสวย อ่าสีสวยนี่หางสวยด้วย อ่า แต่คงไม่เอามาเลี้ยงแล้วครับพอเยอะแล้ว เอาพอถ้าพอสมสมควร อ่า ครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวจะได้ไปอื่นไปที่อื่นกันอีกครับเที่ยงแล้วก็อย่าลืมกินข้าวด้วย นะครับเนี่ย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  อืม อืมอืมครับปลาบอกปลาเยอะเลยโอเคสวัสดีครับอืม